สวัสดีครับ พบกับผมช่องน้องเก้าดัมซิ่งนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ SK 200 Mark II อันนี้เอามาใหม่นะครับ นี่มาดูการทำงาน วันแรกนะครับ วันแรกหลังจากปีใหม่นะครับ เราเซตระบบใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ มาดูว่า ตักดินใส่ดัมจะเป็นยังไงนะครับจะมีอาการโหลดหรือเปล่า ต้องลองดูก่อน ว่าจะโหลดไหมนะ คนขับก็ใหม่ด้วย ปรับจูนโดยช่างเอกนะครับ ช่างเอกมาทำเดี๋ยวผมปรับแสงขึ้นนิดหนึ่ง โอเคครับ ไปดูการทำงานนะครับ เป็นยังไง ที่ตรงนี้เราลอกไว้แล้วนะครับโดยพี่หลังนะครับเป็นคนลอกไว้ โอเคครับ ก็ไวดีอยู่ ไวดีอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าการขุดมันก็ธรรมดามันเจอแข็งก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าคันนั้นจะแรงนะครับคันนั้นจะได้แรงแล้วก็ไวด้วยคันมาร์ค แต่คันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ โอเคเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงเงียบนะครับ เงียบเหมือนกันกับคันนั้นเลย เสียงเงียบดีเงียบเหมือนกันกับคัน Mark II เลยนะครับ โอเคครับผมถือว่าผ่านนะครับ ในราคาที่ ก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่ามันเป็นรู้สึกว่า มันเป็น Mark T ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น Mark Five นะ เอลก็ แน่นดีครับ ผมกำลังเคยเห็นการทำงานครั้งแรกนะครับเนี่ยเพราะว่าซื้อมาก็ นี่แหละครับขุดดินใส่ดำก็ครั้งแรกที่แรกเลย ได้มาลองคนขับก็คนขับ มาใหม่ด้วยครับจากต่างอำเภอ เดี๋ยวจะช่างออส <laughs> รถดำช่างออสช่างออสดัมซิ่ง ก็ถือว่าโอเคครับ ไวดีแต่ว่ามันแทงดินมันเวลามัน เจอแข็งมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ ไม่เหมือนคันนั้นนะ ก็พอแค่นี้ก็พอนะผมว่า ถ้า ปรับมากกว่านี้มันก็จะติดโหลด แต่ว่าถามโอ้เรื่องแอร์เรื่องอะไรนี่ เต็มอัลบั้มเลยครับเรื่องแอร์เรื่องอะไรนี่หมายความว่า เต็มระบบนะครับเพราะว่าทำเองครับผมเป็นคนทำให้ พวกระบบไฟระบบแอร์ สวยนะครับคันนี้ body สวย สวยกว่าคัน Mark II นะพวกแขนพวก boom arm ถือว่าใช้ได้ โอเคครับใส่ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผม เอารถไปใส่ดินก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับผมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมไปถามคนขับก่อนครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปถามคนขับก่อน เป็นยังไง ประตูล็อกได้บ่
ฮะ
ประตูล็อกได้อยู่บ่ เมื่อไหร่มันสมมุติพ่ออันนี้บ่โอเคบ่
โอเคอยู่
ความไวความหยังมัน
ไปอยู่
ไวอยู่เนาะ
แม่น
เวลายกเวลาสวิงอย่างเนาะ ได้เลย
เดี๋ยวชินมือมันจะ
เออแต่เวลาหุบนี่สิบอกเวลาเฮาวางนี่เวลาเฮาหุบมามันสิมาไวเนี่ยนิดนึงเลยมันต้องค่อยๆอันนี้นะเวลาเฮาสิ ย้อนบูมกลับมาเนี่ยมันสิมาไวหน่อยนึงมันก็ต้องไปโอเค นี่ละแต่ว่ามันแทงดินหนักบ่ค่อยอันนี้มันไดวะแต่ว่ากระซ้ำนี่แหละมันทำมันสิติโหลด มันก็เร่งเครื่องแห้งกว่านี้ได้อยู่เนาะเฮามันเร่งได้เต็มแม็กเนาะ โอเคโอเค
เดี๋ยวให้ชินมือการจังใส่
โอเค
ไม่เครื่อง
โอเคครับ เอาตักใส่เลย เดี๋ยวพบกับผมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ